อดีตครูน้ำใจงามเก็บถุงผ้าสีน้ำเงิน เปิดออกมาเจอสร้อยคอทองคำ และสร้อยข้อมือทองน้ำหนักรวม 4 บาทมูลค่ากว่า 200,000 บาท แจ้งตำรวจตามหาเจ้าของเจ้าตัวเผย เข้าใจดีว่าทรัพย์สินมีมูลค่าสูง ใครทำหายย่อมเดือดร้อนมาก วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 มีรายงานว่า ความซื่อสัตย์ยังคงมีอยู่ในสังคม เมื่อนายทองใบเวียงสีมาอดีตข้าราชการครู และนายกสมาคมฌาปนเคราะห์สงเคราะห์สมานออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด นายธีรพนมรำประธานผู้ตรวจสอบสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด และนางสาวจิรกัญญาขุนทองหัวหน้าสำนักงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นำถุงผ้าภายในมีสร้อยคอทองคำ1เส้น และสร้อยข้อมือทองคำอีก1เส้นน้ำหนักรวมประมาณ 4 บาทมูลค่ากว่า 200,000 บาทไปแจ้งตำรวจเพื่อประกาศหาเจ้าของ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงสายของวันเดียวกันขณะนายทองใบปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สมาคมกับคณะได้พบถุงผ้าสีน้ำเงินตกอยู่บนพื้นสำนักงานเมื่อตรวจดูภายในก็พบเครื่องประดับทองคำเบื้องต้นไม่มั่นใจว่าเป็นของจริงหรือไม่ จึงนำไปให้ร้านทองในเมืองร้อยเอ็ดตรวจสอบก่อนพบว่าเป็นทองคำแท้ ต่อมานายทองใบพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมได้นำทองคำดังกล่าวไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองร้อยเอ็ด โดยมีร้อยตำรวจเอกหญิงพัชริดาพิมเภารองสารวัตรสอบสวนเป็นผู้รับเรื่องไว้พร้อมประกาศแจ้งให้ผู้ที่เป็นเจ้าของมารับคืน โดยต้องแสดงหลักฐานที่ชัดเจน นายทองใบกล่าวว่าเข้าใจดีว่าทรัพย์สินมีมูลค่าสูงใครทำหายย่อมเดือดร้อนมากจึงอยากให้เจ้าของตัวจริงได้กลับไปอย่างถูกต้องผู้ใดที่สงสัยว่าเป็นเจ้าของทองคำดังกล่าวสามารถติดต่อแสดงตัวพร้อมหลักฐานได้ที่สภ.เมืองร้อยเอ็ดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป